โดนแล้วครับ โอ้ย โดนครับ โอ้โห ดูไซส์นะครับ นี่ครับ ทะลุนะครับ ดูไซส์นะครับ ประมาณนี้ ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึงนะครับ ครับทะลุครับ กบยางแซ่บเวอร์สีน้ำเงินนะครับ ดูครับ เต็มตะขอเลยทะลุครับ บอกเลยนะครับ กบยางแซ่บเวอร์นะครับ มีติดกล่องไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับ ขนาดตัวเล็กยังโดนนะครับ และตัวใหญ่จะไปเหลือหรือครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กบยางแซ่บเวอร์ครับ สุดยอดครับ